สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาผม Saiber และเกม OZ Chrono Chronicle นะครับผม ไปไปนะครับผมเกมนี้เป็นเกมยังไงผมก็ไม่เคยเล่นนะครับผมอันนี้เป็นการ First Play นะครับผม First Play เกมนี้กันเลยทีเดียวครับ นะเป็นเกมค่ายเดียวกับอ่า Emu Chronicle Online นะครับผมเกมนี้เป็นเกมในมือถือนะครับ นะครับ เช็ดเคภาพสวย เกมมือถือนะครับ ตายแหลกตายห่าแน่นอนครับ
そうと決まればさ
อ่าเราเรา skip เลยนะครับผม
ゆう。
โอเคผมตอนนี้โหลด patch มาแล้วนะครับผมนะครับเข้าเกมได้อย่างแบบปกติสุขแล้วนะครับผมเอาละมามาอ่านที่จดหมายดีกว่าครับโอ้โหก็ได้เพชรด้วยอ่ะ โอ้หูแมวด้วยครับผมสุดยอดไปเลยครับ โอ้โหสุดยอดครับได้หูแมวครับได้เพชรมาด้วยครับผมนะครับโอ้ยอดสุดยอด หัวใจสามร้อยนะครับ แม่ น้ำยาอะไรก็ไม่รู้ครับ ดี พี บวกห้าสิบนะครับ กล่องสมบัติครับ แม่ครับเพชรอีกสิบนะครับ ทำไมไม่รวมกันเลยวะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อีกนะครับผมโอ้ น่าจะเป็นตัวละครนะครับ โอ้น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับผมตัวละครครับ นะซึ่งผมก็เป็นแฟนเกมของอ่า Emu Chronicle Online อยู่แล้วครับนะเป็นเกมค่ายเดียวกันนี่สุดยอดเลยนะครับผม ลงมือถือนี่มันเป็นสุดยอดเลยครับ
ゆう。
เอา What the เอา โอเคครับนะฮะ ต้องต้องกดย้อนกลับนั่นเองครับนะครับ โอเค งงอยู่นานนะครับ เออมันบั๊กปุ่มมันบั๊กครับ โอเคเรารับของครบแล้วนะครับผม เอาละครับอ่าเรามาสู่ gameplay กันดีกว่าครับผมนี่คืออะไรครับ อ่าไม่ทราบเจ้าได้เหมือนกันครับแต่กดรับได้ไหม น่าจะรับไปแล้วนะผมต่อมาครับเรามาดู interface ให้ครบครบกันดีกว่าครับ เอาเอานี่เลยน่าสนใจมาก โอ้ story บอสแล้วก็อีเวนต์นะครับผมเกมนี้ไม่สอนด้วยนะเออให้กดหาเอาเองครับ ลุยเลย กลัวอะไร ลุย มาดูครับผมว่าสามารถใช้ปุ่มอะไรได้มั่งนะครับ อืม อันนี้ผมลองใช้ BlueStacks นะครับผมก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ เมมูก็เล่นไม่ได้ครับนะ จนมาเจอมาเจอโปรแกรมหนึ่งครับผมชื่อว่า Nox นะผมถึงจะมาเล่นได้ครับในคอมเนี่ย ผมพยายามอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
始めるよ。レディー
โอ้ เอาละครับ ดูก่อนนะ อ่า
えい、猫猫にゃー。
<laughs> น่ารักอ่ะ นี่ก็นี่ก็เหนียว อืม ดูนะ มันเดินเดินบนล่างซ้ายขวายังไงครับ โอ้เหนียว นะครับผมเดินบนล่างซ้ายขวาได้ไหม เอาละครับผมเดี๋ยวขอตั้งคีย์บอร์ดนะครับ มีหรือเปล่าครับ มีให้ตั้งหรือเปล่าครับ ไม่ มันไม่มีด้วยนะครับ <laughs> มี
レディー
เฮ้ยนี่ครับ ไฟครับผม
猫猫に
นี่ก็นี่ก็เหนียว <laughs> น่ารักอ่ะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะต้องเดินบนล่างซ้ายขวาได้ดิ โอ้ครับ มาตอนหลบมันต้องใช้มานาด้วยนะครับ นะครับ อ๋อครับ ไม่รู้กดปุ่มอะไรนะ ผมกด ดับเบิลยู เอ ดี ทำไมได้ครับ ถ้าไม่ตาย
悪い子には容赦しないわよ。
หูแมวเหมียวเหมียว บาซูก้าเหมียวเหมียว <laughs> ก็เจ๋งนะครับผม โอเคนะครับ
次、行くよ。
ลุยไปเลยน้องเหมียว เดี๋ยวก่อนนะ มันใช้คำสั่ง
始めるよ。
A S W ได้ด้วยเหรอ ได้ด้วยครับ แปลกนะ
猫猫に
นี่ก็นี่ก็เหนียว อ่า เฮ้ย มันได้เฮ้ย มันได้ได้ไงก็ไม่รู้ครับผม กด ดับเบิลยู เอ ดี ได้ครับ เออ จะตายแล้วเนี่ย ดู เอช พี สิครับ ตาย เรียบร้อยนะครับ
やったね。
บลา
育ったでしょ。
level up level up ปึ๊โอ้โหครับ เฮ้ย ทะลุเวลทะลุ ได้การ์ดมาสองอันนะครับผม ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะครับผม แล้วนี่ก็ใช้ energy ด้วยนะครับผม ไป นะครับ โดย Gamer แล้วต้องไปต่อครับ โดยพลังของ Gamer แล้วต้องไปต่อครับผมนะครับ กด skip เพราะผมอ่านไม่ออกครับผม ดูไปก็เท่านั้นครับ
始めるよ。
เสียเวลาดูนะครับ
レディー。
Ready go นะ การวิ่งนะผมจะต้องเสียมันหาด้วยนะครับผม เดินเฉยๆก็ไม่ได้ด้วยครับ
猫猫に
มา
ゃー。
โอ้เวลา เวลาทีมมีคอมโบด้วยว่ะ เมื่อกี้มีให้ขึ้นมาครับ เรียบร้อยครับ
疲れた。
มา
スタート。レディー。
Ready go อาจ้า
うわ
ชัว
ー。
อาจ้าเนโกเนโกเหนียว
猫猫にゃー。へえ。
อ๋อ คอมโบครับ
この傘結構痛いからね。
ไปเลย ระเบิดแมวเหมียวบลาเรียบร้อยตายครับ ตายไหม ยังไม่ตายเหรอ นั่นแหละครับ ฟันครับ เหนียว เรียบร้อยนะครับ easy easy
さて
มันต้องคอมโบกับ skill นี่เองครับสำหรับอาท่าระเบิดนะครับ
始めるよ。レディー
Ready go ไอ้ชอบ
猫猫に
เนโกเหนียว ระเบิดแมวเหมียว ตูม โอ้โหยโคตรเท่โคตรเท่นะครับ ถอยครับ ถอยครับ ตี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 ลบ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 มาเอ้ยโอ้เวลาที่เรากระโจนเข้าไปแล้วก็เตะนะผม มันจะอ่ะเขาแรงขึ้นอีกหน่อยครับ นิโกนิโกเนียว เรียบร้อยครับ เขาเจ๋งเขาเจ๋งชอบชอบท่าระเบิดมากนะครับ อ่ะแล้วครับผมสำหรับมือถือใครที่ไม่ไม่แกร่งจริงครับผมนะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นนะ <laughs> ภาพนี้แบบไม่สำมันเล่นในมือถือหรอวะอย่างเงี้ยโอ้โหครับ ไปลุยต่อครับไว้หนุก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  นะครับกด skip ครับนะดูไปก็มีประโยชน์ครับเรามาไฟต่อดีกว่าเฮ้ยมันด่านเดิมเปล่าวะ มันด่านเดิมเปล่าวะ เหมือนจะเป็นด่านเดิมว่ะ เราเราเราเล่นเล่นเล่นซ้ำหรือเปล่าวะ นี่ก็นี่ก็เหนียว ระเบิดแมวเหมียว ตูม ไปขี้ไปขี้ ถอยมาครับ นั่นแหละครับ สับสับสับมันด่านเดิมนี่หว่านะครับผมน่าจะกดด่านต่อไปครับ นะ มันด่านเดิมครับ
さてさて。
มันเล่นซ้ำไม่นี่ครับเพราะว่าเราอ่านไม่ออกครับ
レディー
Ready go สับครับ
猫猫にゃ
นี่ก็เหนียวนี่ก็เหนียว เคลี้ยงระเบิดครับ ตูม
悪い子は
ยา
反省してなさい。
ระเบิดเมียวเหมียว ตูม เรียบร้อยครับ เอ้ยเอ้ยไปฝึกได้ฝึกได้ครับมันใช้ใช้ใช้ฝึกครับถึงจะเล่นด่านเดิมซ้ำก็ไม่เป็นไรครับฝึกเอานะฮะเผื่อเจอด่านยากๆเข้ามาให้นะครับ
いきまーす。レディー
โก้ มาดิมาดิ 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 นั่นแหละครับ
猫猫にゃ
นี่ก็นี่ก็เหนียว ตูม ทราบครับนั่นแหละครับ อ๋ออ๋อ มันมันคอมโบกับไอ้สไลด์ไปมาได้นะครับ อ๋อเรียบร้อยนะครับ กด skip ครับ
やったね。
สามรอบนะครับผมด่านนี้ครับ นะครับ ถือว่าผ่านนะครับผมนะครับ อัพเวลเล่นนะครับ อัพเวลเล่น อัพเป็นเลเวลสามแล้วนะครับผม เอช พี บวกอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับผม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดครับ ได้ของด้วย ได้ของด้วย เอาครับ อันนี้แหละครับ อันนี้ด่านต่อไปหรือเปล่าครับ นะ เมื่อกี้เราเลือกสีฟ้า
いきまーす。
เฮ้ย มันด่านเดิม
レディーゴー。
อะไรวะ ลองเล่นสักด่านหนึ่งก่อนนะครับ อ่ะ เอาว่านะ ไหนๆก็เล่นแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ มัน มันด่านเดิมนี่ มันด่านเดิมนะครับ นะครับ โอเค ถอนก่อน ถอนตัวก่อนครับ เฮ้ย เล่นด่านเดิมมาหลายรอบแล้วนะครับ เอาโอเค มา มันเล่นอะไรได้บ้างครับผมนะครับ มาที่ มาที่ story กันต่อครับผม ด่านนี้ยังไม่จบเลยนะครับ แสดงว่าต้องเล่นกันหลายๆครั้งนะผม มาด่านด่านบอสครับ ด่านบอสยังล็อกอยู่หมดเลยครับ อีเวนต์ล่ะ โอ้ อุ้ย นี่มันบอสนะฮะ แสดงว่าต้องเล่นด่านเดิมยาวๆใช่ไหม เพื่อเป็นการฟาร์ม ไหนลองเปิดเกมดิ อ๋อ เอา เอาใส่ครับ leader ล่ะ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ใส่เข้าไปครับ อันนี้อะไรเนี่ย เออ อันนี้คืออะไรครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ไม่รู้นะครับ ผมมันเกมนี้มันไม่สอนระบบอะไรเลยครับ นะ ลองอันที่สองนะผม อันนี้คืออะไรครับ อัปเกรดได้เหรอ อ่ะ กลับไปก่อนครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ นี่คืออะไร ไม่ได้เหมือนกันครับ เออ เฮ้ยมึนเว้ย เอา อันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไรครับผม ซื้อ ซื้อ ซื้อเพชร อ๋อ โอเค โอเค นะครับผม คงจะต้องไปที่หมวดเดิมแล้วล่ะครับ นะครับ นี่ครับ อ๋อ มันอันเดิม อันเดิมแต่เปลี่ยนด่านนะครับผม เรายังคงไป มัน มัน ไม่ใช่ดิ มันคือด่านใหม่ ด่านใหม่แต่มันคล้ายๆเดิมเฉยครับ ไม่คล้ายนะครับ อันเดิมเลยล่ะ เออ แต่มันด่านใหม่แล้วนะครับ ลุยก็ลุยครับ มันด่านใหม่แล้วนะ มันด่านใหม่รู้สึก ผม ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมยังไงก็ไม่รู้ มา ลุยดิเฮ้ย เอาครับผม skip ครับ นะฮะ เนี่ยอันเดิมอย่างเห็นได้ชัดครับ
始めるよ。
เอ้า แล้ว leader นี่คืออะไรครับ มันคืออะไรครับ leader นั่นน่ะ เอ้า สไลด์ครับผม
猫猫に
เด็กก็เหนียว
ゃー。へ
จะ ระเบิดแมวเหมียวอ๋อ
え。やって
เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ easy ครับ
疲れた。さあ、行くよ。
นี่คืออะไรครับ เอาจ้า เอา เอา ไม่ทันนะฮะ ตายแล้วนะครับผม อย่าไปใช้ท่าไม่ตายตอนนี้เลยครับ
いきまーす。レディー。
มันก็เหมือนด่านเดิมเลยไหม
悪い子には
เอาละครับผมนะครับ
容赦しないわよ。
บาซูก้าเมียวเหมียว
へい。へい。
โอ้โหครับ ตายจริงนะเนี่ย ตายหมดเลยครับ ผ่านด่านเลยครับ โอ้ my god
やったね。
โอ้ ค่า ดี พี บวกหนึ่งครับ นะ มันด่านใหม่นะฮะ โอเค special bonus นะครับ ลุยต่อ ผมว่าเจอด่านเดิมแน่เลย ด่านเดิมแต่อ้างว่าเป็นด่านใหม่นะครับ นี่ เห็นไหม มันด่านเดิมแต่อ้างว่าเป็นด่านใหม่ อ่าครับผม
猫猫にゃ
ถ้าไม่ตายนิโกเหนียวครับ
ー。へい。
ท่าอะไรเมื่อกี้
はい。
มันด่านเดิมยังเห็นได้ชัดอ่ะ
やれやれだわ。
<laughs> โดนอ้างว่าเป็นด่านใหม่นะฮะ
始めるよ。レディーゴー。
เอาครับผมลองใช้นี้ดูครับ
へい。
มันเป็นบัฟเหรอ อ๋อ
パラソルはドンキじゃありません。
บาสุก้าเมียวเมียวอะจัดไป
へい。
ตูม เฮ้ย ผมอยากจะเล่นอะไรที่มันมากกว่านี้อ่ะ
次、いくよ。
เฮ้อ อันนี้จริงจังแล้วเนี่ย
始めるよ。レディーゴー。へい、猫猫にゃーん。
อ่ะ เอาระเบิดครับ ขว้างต่อครับ ตูม เอามาครับ รัวครับ รัวครับ
はい。やっ。
มา ดูซิว่าจะได้เล่นอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า นะครับ อ่ะ
どう？
ผมว่าผมต้องฟาร์มเวลด่านนี้ไปอีกนานเลยครับ
強くなったよ。
<laughs> โอเค ตอนนี้ เอช พี บวกไปแล้วนะผม แต่ไม่ ไม่ ไม่เห็น เอช พี จะเพิ่มขึ้นเลยครับในด่านนะครับ ได้หมาจิ้งจอกด้วยครับ โอเค กดปุ่มนี้ครับ ดูครับ ตอนนี้เราไปถึงด่านที่เท่าไหร่แล้ว อยากรู้อยากเห็นมากเลยครับ นะ มันมีอยู่สามปุ่มสี่ปุ่มข้างล่างครับนะครับ เราต้องลองกดมาทุกอันนะครับผม ดูสิครับ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ มันด่านเดิมอะนะครับ ดูสิครับ อ๋อ เราไปอีกด่านหนึ่งครับผมที่มันเหมือนกัน เราก็จะไปถึงบอสแล้วนะ เออ ลุยครับ ลุยครับ มันมี energy ด้วยนะครับ มา อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งครับ เราถึงจะไปต่อได้ถึงบอสครับ มา เอาก็เอาครับ ลุยครับ โหลดนานใช้ได้นะครับผมนะครับ มันเล่นในมือถือไหวด้วยเหรอวะ เกมเนี้ย เออ ไม่ใช่ว่าเกมมันเล่นไหวนะไหม คอมอะ เออ ไม่ใช่ดิ โทรศัพท์อาจจะไหวหรอ <laughs> โอเคนะครับผม พุ่งไปเลยครับ นะครับผม หมัด
猫猫にゃーん。へ
อะไร อะไร ระเบิดครับ ตูม
い。やって
เรียบร้อยครับ
さてさて。スタート。レディーゴー。
Go
ルーよ、お願い。
เอาครับ ตายไปแล้วหนึ่งครับ เอ้ย สองนี่ครับ นะครับ เก็บคู่ครับ เรียบร้อยนะครับผม ด่านต่อไปเลยครับ
疲れた。
ที่เขา ที่เขาบอกว่าด่านต่อไปมันก็เหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับ
始めるよ。レディー。
Go
この傘、結構痛いからね。
เอา หมัดเมียวเหมียว ตามด้วยบาซูก้าเมียวเหมียวตูมตายห่าหมดฝูงครับ มาว่าไงต่อครับ
どう？
เอาละครับแรงเพิ่มขึ้นนะครับ มาย้อนกลับไปดูสักหน่อยครับ นี่ครับ เพื่อเป็นการแน่ใจนะผมว่าเราไปถึงด่านบอสแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าด่านบอสเป็นด่านเดิมนะครับผม ไปลุยครับ ไม่โดนนะมันมันเอาเพื่อนมาได้ด้วยใช่ไหม แล้วเราทำไมไม่เลือกวะ เออนะครับ เอาตัวนี้ดีกว่าครับผมน่ารักดี อืม เอาเพื่อนมาได้ด้วยเหรอ นะปกติไม่สังเกตนะครับว่ามันคลิกคลิกมาได้ด้วยครับ เฮ้ยโหลดนานจริงจังนะเนี่ย
いきまーす。
ไหนเพื่อนอยู่ไหน
レディーゴー。
อันนี้ด่านบอสแล้วเหรอวะ
じゃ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 ーん。
อันนี้ เอาเพื่อนมาแล้วนี่
へい。
โอ้เพื่อนมี skill เยอะครับ มี skill อะไรบ้างเนี่ย ท่าอะไรเนี่ย
猫猫にゃ
อ้าวเนโกะเหนียวครับ โอ้โหครับ
ー。はあ、疲れた。
อ๋อ คือเรามีตัวละครแค่ตัวเดียวนะครับผม
レディー
นะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นการ์ดเสริมพลังหรือเปล่า อันนี้เล่นตัวละครของเพื่อนอยู่ครับ นะ สลับได้ครับ สลับได้ครับ
お任せだよ。
สลับคือ มันสามารถเล่นได้แค่ตัวละครเดียวครับอ่ะหมดเวลาครับผม ตัวละครของเพื่อนหมดเวลาแล้วครับ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองครับ ตัวตัวละครที่ของเพื่อนครับผมนะ มันมีเวลาจำกัดอยู่ โอเค เป็นการศึกษาไปในตัวครับ ไหนบอสออกมายัง ไหนละบอสอ่ะ โอ้โหครับ บอสน่ารักจุงเบย
レディー
โก้
猫猫に
นี่ก็นี่ก็นี่ก็เหนียว
へい。
อ้าว ตูม อะไร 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 เอ้ย อะไรอ่ะ ว่ามันให้กดข้างบนเนี่ย แต่กดไม่ทันนะ โดน โดน โดนเท้าธรรมดาเลยเหรอครับ ไม่ทันแล้วครับ เรียบร้อยนะผมผ่านด่านบอสไปได้แล้วครับ มันอันนี้เมื่อกี้มันบอสนะฮะ มันไม่ใช่ด่านธรรมดานะเฮ้ย โอเค แรงระดับสี่แล้วนะครับผม มันมีแรงกับเลเวลครับ อืม อืม ระดับแรงนี่มันคืออะไรครับ อ๋อ เอาของรางวัลได้ครับ โอ้เพียบเลยครับ เพียบครับ เพียบแบบจริงจังนะครับ โอ้โหครับ นี่จะเยอะไปไหนเนี่ยครับ โอ้โหครับ อันนี้มีของฟรีให้เยอะขนาดนี้เหรอครับ คือรวมๆกันก็ได้ใช่ไหมอ๋อไม่ได้ละ ไม่ได้ละครับ หมดแล้วนะครับ โหลดครับ มา แม่ถ้วยไอติมนะครับ ไม่รู้คืออะไรนะครับผม เราลองไปลุยด่านใหม่ครับ อยากจะรู้ด่านใหม่มากเลยครับ บอสมีไหม บอสล็อกครับ story ครับ story ใหม่ครับ มา ขอลุยด่านใหม่ เออ อันนี้อยากจะลุยด่านใหม่มากมายครับ อะไรติดอยู่ข้างบนนั่นน่ะ ตอนโหลดที่สงสัยมากครับ อะไรเป็นเส้นๆเส้นๆ เอ๊ะ มันหน้าจอผมหรือเปล่าที่มัน ที่มันมีอะไรเป็นเส้นๆติดอยู่ มันไม่ใช่แหละ มันวิ่งตาม เออ มันหมุนตามแล้วเนี่ย อ๋อ ด่านใหม่ครับ ด่านใหม่ ไม้กอด นี่เราไม่ได้เอาเพื่อนมาด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย พวกนาย อย่าตุยหลังดิ เอ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนี้ยว ตูม เป็นไงล่ะ
次、いくよ。
ลืมเอาเพื่อนมาด้วยครับ
スタート。
ไม่เป็นไรครับ ต้องเล่นตัวแบบธรรมดา
こいんだから。
บัฟฮะ ไปลุย ลุย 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 อ่ะชวะเรียบร้อยครับ
よいしょっと。
มา
始めるよ。
เจ้าหมูสามชา อาจ้า
さあ、これでどうだ。
บัตรแมวเหมียว บาสุก้าแมวเหมียว ตูมเรียบร้อย ไอ้ตัวนี้ก็เหนียว
ね。
เรียบร้อยครับ easy easy คำค่า
オッケー。
โอเคผมสำหรับเกม OZ Chrono Chronicle นะผม เอาไว้แต่เพียงแค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับผมใน part หน้านะครับผมนะ โอ้ skill ใหม่นะผมเป็น skill ล่มนะฮะ ที่เราเคยเคยลองใช้แล้วนะฮะผมกับตัวละครที่ยืมเขามานะฮะ โอเคนะครับ เอาละเจอใหม่ใน part หน้าผมสำหรับ part นี้ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับผมสำหรับใครที่อยากโหลดนะฮะ อยากโหลดครับผมต้องอ่าอยู่ในโซน เจ พี เท่านั้นนะผมไม่งั้นก็มุดเอานะครับผมเอาละวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ